ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างกับมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้ว เป็นจังไดกันแน่เนาะสบายกันดีทุกคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้พาแม่ชีมาก่อนนัดพี่น้อง แม่ชีเมื่อย เจาะเลือดมาแล้วก็เลยสิไปหาข้าวสู่คุณแม่ชี คุณแม่ชีฉันข้าวได้ปะ นั่งอยู่นี่นะแม่เนาะเดี๋ยวฉันไปเอากับข้าวมาเนาะ กินข้าวซะก่อนเฮาจังอันนี้ จังเมื่อ หานี่แป๊บนึง เจ้าพับแขนไว้ซะก่อนเด้อแม่เด้อ
อืม
ฉันจะเอากระตามาตั้งไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวไปเอาแนวกินเจ้ากัน หน่อยรถฉันก็จอดที่ไก่ใช่ไหม
เอากับเมียเราเป็น
เจ้าจะบ่เมื่อยบ่
เมียก็อดออกจ้ะ เมียรถจะกลับไปกลับมาทำไม
เดี๋ยวฉันไปเอารถแดนมาทางนี้ฉันจะถานี่เด้อ บ่ได้เอาใจมานำเนาะกับเขาก็ได้เนาะเฮาเพิ่นจอดรถทางพุ่น แต่เก่ามาจอดฟังกันนี่
ก็ไปรถเป็นยังไง
ฮะ
ไปรถ
ไปรถบ่ไป
อืม ผมก็มาใส่นี่วะ ผมยางน่ะ
ขวดน้ำนี่บ่
อืม
เจ้าก็กินน้ำซะละหั่นน่ะพับแขนไว้ซะก่อนนะกับแม่จ๋าเพิ่นน้องก็เจาะเลือดเจ้าใหม่ๆเด้อ พับแขนไว้ก่อนแม่ ไปกินข้าวอยู่รถซะเนาะ
อืม
มัน
กลับไปกลับมา
อันนี้เด้อล่ะ กลับไปกลับมา <laughs> กลับไปกลับมาพี่น้องไป หาข้าวซุแม่ชีแม่ชีสันข้าวกันแม่ชียังบ่ทันได้สันข้าว <laughs> FC โรงพยาบาลเนาะคุณแม่เนาะบ่มาก็เป็นไปบ่ได้เนาะ <laughs> เมื่อยเพลียแล้วก็มาเลยบัดติ
อืม
โอ้ย โรคภัยไข้เจ็บ
ว่า ไปหาหมอที่หมอนี่เป็นหยังบ่ซั่น หมอมันบ่แม่นหมอประจำตัว
แม่น ถูกต้องแล้วเจ้าต้อง มาหาหมอประจำเจ้า เพราะว่า ไปหมอไสมันต้องได้เริ่มใหม่เด้ มาผิด
มาที่มันก็มีประวัติเนาะ
แม่น
อันนั้นเขาก็สิไป ซักประวัติอีกอยู่หั่น
อืม โทษเด้อแม่เด้อมันอวยไปอวยมานั่นเจ้าอยู่หั่น
คาดบ่
เออ เราต้องมานี่ล่ะ มาโรงพยาบาลมาหาหมอประจำเจ้าอยู่พี่
ก็บ่เปิดกับหมอมันบ่แม่นหมอประจำเจ้าของ
อืม แม่น บ่แม่นหมอประจำเฮา เราต้องมาหาหมอคุณมาดีแล้วก็มาหาประจำ อืมเพิ่นคนไข้ เอ้า หอบกระตาไว้ให้นำ แม่นความบ่ <laughs> แม่นก็อยู่หั่น มันสิสโลปลง มันสิสโลปลง ต้องใช้เบรก ใช้เบรกมือ <laughs> นั่งรถเข็น หิวข้าวอยู่บ่แม่ชี
มันหิวบ่เป็นดอก
บ่
กิน
มีแต่เมื่อยติ มันบ่หิวข้าว ปั้นกินข้าวมันก็สิมีแรงขึ้นแหน่จักหน่อยอยู่นั่นล่ะ เจาะเลือดแล้ว ก็งดน้ำงดอาหารแล้วเด้ แม่นบ่ หักแขน <laughs> ให้เพิ่นย่างไปก่อน มันสโลปคุณแม่
อืม
ฮักเนาะ น้อยๆย่างต้องแต่งต้องแต่งนำก้นแม่ <laughs>
มันเป็นหมอบ่
จังว่า ต้องแต่งต้องแต่ง
ลูกมันคือเจ็บเนาะ
เออ จักแต่งตัวเด็กน้อยซุมื้อนี้มันตาฮัก เครื่องแต่งตัวมันหลาย แดดเด้อเนาะมื้อนี้แม่ มื้อนี้แดดเนาะมื้อนี้
อืม มันขึ้นมาหลายมือเลยเด้
เออ มันครึ้มมาหลายมื้อแล้วตกมาหลายมื้อแล้วน้ำท่วมเข้า
น้ำต้องก็ปวดปวดเลย
ว้ายทั้งดอนเขืองพุ่น จนว่าเขาได้พายไม้โลด มันเน่า ไปอยู่แล้วทั้งเจ้ามันบ่เป็นหยังดอกบักเจ๊กพายไว้มันเป็นจั่งใดแม่ ฮะ
โอ้ย มันก็กำลังงามลัง ให้ใหญ่น่ะน้ำท่วมปวดปวดอยู่
น่ะ
แต่มันน้ำไหลดอกบ่มันท่วมน้ำนั่น
ทางนี้มันมีเขื่อนน้ำอูนเด้
อันนี้บ่มีเขื่อนหยังดอกมันไหลอยู่
อืมแม่นมันมีคลองน้ำ ของเจ้ามีคลองน้ำ นั่นอยู่
แต่ว่าสิไปห้องน้ำไปจัง
มันจะมาหมด
อัน
ที่สอง
ไปเจาะเลือด
โอ้
พาคุณแม่มาหาหมอ ขึ้นไปเจาะเลือดชั้นสองพี่นี่ เห็นกันกับเอื้อยแล้วอยู่แล้วขายของวังเจ้าหันทางฝ้าวพาคุณแม่ขึ้นตึกก็เลยได้คุยกันหน่อยๆว่าท่านได้เบิ่งฮอดสินค้าแล้วซ้ำ ฉันมาอีกกับวันนั้นพฤหัส พฤหัสกับอาทิตย์ มื้อนี้ฉันพาคุณแม่เพิ่นมาหาหมอ
ว่าจักว่าอัน เขาไปโรงเรียนได้ตัวใดดอก
แม่เอายังตัวใดบ่
เสี่ยงโชคไหมคะ
บ่
ลอตเตอรี่
เอาไหนคะ
รู้จักตัวซื้อแหม
<laughs> เอาเบิ่งซะก่อน
เบิ่งค่ะ ข้างบนนี่ก็มีนะ
โอ้ยขอโทษจ้ะ
ถาม
จ้ะ
โทษถามบักเก็กก่อน
ข้างบนนี่ก็มีค่ะ
บ่
มัน09มันจะเป็นใดบ่เขาเฮ็ด
อืม
09มีอยู่09
09กับตัวใดเนาะ มันก็บ่เบิ่งให้เด้
109 สามตัว 09
มันตัวใดเนาะ มีใบเดียวว่ะ
สองใบค่ะเลขชุดค่ะ สองใบสองใบก็200นึง09เนี่ย
เลขสามตัวมันหยัง
สามตัวมัน109ค่ะ เอาเนาะคุณแม่เผื่อมีโชคนำกัน
อืม
โทษถามลูกก่อนจะเขาได้ตัวใดดอกก็ไปเอาหมู่บ้านก่อน
เอาขอโทษถามซะละหั่นน่ะเพราะว่าตามลอตเตอรี่มันมีสูเลขอยู่มื้อนี้ตามเห็นเพิ่นอัน
อ่ะโทรสิ
โทรศัพท์
พยาบาลเพิ่นมาถือเลขอยู่นี่เด้นี่ โทรศัพท์บ่ได้เอามา
อืม
หั่นแล้วฉันเจ้า <laughs> ฉันบ่มีเบอร์เก๊กดิ
เบอร์สี
บ่มี
บ่มีก็บอกได้
บ่
จื่อได้อยู่
ห่วย ฉันก็นี่อยู่เด้นี่ นี่เห็นเจ้าบ่ <laughs> เห็นคุณแม่อยู่นี่ ไปใส่บ่แบบพกไปจังซั่นล่ะค่ะคุณแม่ เดี๋ยวมารอบสองกันจะนั่งนี่เด้อ จะนั่งหานี่แหละเราสิฉันสิได้พามาอีกรอบนึงเจ้าค่ะ
อยู่นี่จนบ่ายโมง
ค่ะ จ้า
เราก็สิมานั่งหมด
เราก็อยู่นี่ละฉันก็เคยซื้อนำเราอยู่
เลขโทรสี่008
เพิ่นอยู่ช่วงมัน เที่ยงช่วงบ่ายเพิ่นก็อยู่เฮาจังมา
098
ช่วงนี้มันมีลอตเตอรี่มันมีเลขให้เลือกหลายอยู่เพราะว่าไอ้ อันนั้นมันยัง
มันพันใกล้เนาะ
มันยังมัน
09
เพิ่งของก็วันที่ เท่าใดละมื้อนี่8มื้ออื่นกับวันที่9แห่เทียนเข้าพรรษา ลาพระเจ้า คิ้วสีป่ะแม่เขาทาสีใหม่เด้นวลดีเนาะ สีใหม่เขานวลดีอยู่เพิ่นกำลังอัน สร้างศูนย์ฟอกไตใหม่พี่น้อง สาวสว่างก็สิได้ไปหาข้าวหาน้ำสู่คุณแม่กินได้บัดนี้แล้วเมื่อย แล้วเมื่อยแล้วไปเจาะเลือดมาพี่น้อง บ่มีหยังดอกคิดฮอดคิดถึงพี่น้องสุขูสุคนคือเก่าเหมือนเก่าเช่นเดิมแล้วพี่น้องพอได้พูดได้จากันเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้กะ สวัสดีจ้า